คนที่เรียนหนังสือเองจบป สี่ จบป หก จบม สาม ม หก จบปริญญาตรีต้องมีครูสอนทั้งนั้นทำสมาธิก็เช่นเดียวกันโยมอย่าคิดว่าทำง่ายๆทำที่ไหนก็ได้ เปิด YouTube ได้โยมแต่ไม่เกิดผลดี ญาติโยมที่บำรุงพระภิกษุสนับสนุนพระภิกษุส่งเสริมพระภิกษุก็เท่ากับท่านส่งเสริมรักษาคัมภีร์ไว้ให้คัมภีร์คงอยู่ ถ้าคัมภีร์คงอยู่ก็ต่อมาถึงรุ่นเรารุ่นลูกรุ่นหลานเหมือนอย่างท่านทั้งหลายเกิดห่างพระพุทธเจ้า สองพันหกร้อยเก้า ปีปีนี้เรายังมีคำสอนอยู่ เพราะมีพระสงฆ์อยู่ วันใดก็ตามที่พระสงฆ์สูญสิ้น พระธรรมก็อันตรธานเช่นเดียวกันเมื่อพระธรรมหายพระพุทธก็ปรากฏไม่ได้นี่คือศาสนธรรม องค์ประกอบสุดท้ายคือศาสนพิธีคือพิธีกรรมทางศาสนาการจุดธูปจุดเทียน แม้ไม่ใช่แก่น แต่ก็เป็นพิธีกรรม เป็นเปลือกเป็นกระพี้ ที่รักษาต้นไม้ไว้ ต้นไม้ที่เจริญเติบโต ต้องมีเปลือกหุ้มมีกระพี้หุ้ม ใบดอก จึงจะเกิดจึงจะมีได้ผลจึงจะมีได้แต่ถ้าหากเราไปเลาะเปลือกออกหมดต้นไม้นั้นไม่นานก็ตายพิธีเหล่านี้อุ้มศาสนาไว้ ห่อศาสนาไว้ ส่งต่อศาสนารุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น จนถึงเราทุกคนอุปมาอุปไมยเหมือนเปลือกทุเรียนนำพา ผลนำพารสชาติเนื้อทุเรียนขนส่งมาจากต้นจากแหล่ง มาสู่ผู้บริโภค ที่เก็บได้หลายวันไม่มีตู้เย็นเมื่อร้อยสองร้อยปีที่แล้วก็เพราะมีเปลือกหนานี่เองงั้นโยมอย่าดูถูกเปลือกอย่าตำหนิเปลือก ขอให้ใช้เปลือกให้เป็น ให้มีประโยชน์นี่คือองค์ประกอบ แต่หัวใจที่จะพูดวันนี้อยากจะพูดเรื่องสมาธิ อยากจะชวนโยมเชิญโยม เรียนศึกษา อย่างเป็นระบบอย่างเป็นจริงเป็นจัง โยมบางท่านอาจจะฝึกเองซื้อหนังสือมาซื้อเทปมา แต่บอกท่านทั้งหลายเลยว่าไม่ได้ผล ได้ก็ไม่มาก ในร้อยหนึ่งอาจจะได้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ปรากฏเลยว่า คนที่เรียนหนังสือเองจบป สี่ จบป หก จบม สาม ม หก จบปริญญาตรี ยังไม่มีสักคน ต้องมีครูสอนทั้งนั้น ทำสมาธิก็เช่นเดียวกันโยมอย่าคิดว่าทำง่ายๆทำที่ไหนก็ได้ เปิด YouTube ได้โยมแต่ไม่เกิดผลดี เวลาท่านฝึกสมาธิไป ท่านเกิดอารมณ์ ท่านจะปรึกษาใคร และที่ที่จะฝึกสมาธิก็มีผลต่างกัน อาตมาอยู่ประเทศอินเดียถึงปีนี้ก็ ยี่สิบแปด ปี ก่อนที่จะไปอินเดียก็บวชได้ สิบแปด ปีแล้ว สิบแปด ปีได้ศึกษาเล่าเรียนพอมีความรู้พอสมควรโยม แต่ไปอยู่อินเดีย ห้า ปี มีสมาธิมากกว่าอยู่เมืองไทย สิบแปด ปี ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น คำตอบคือที่ที่เราไปนั่ง ที่ที่เราไปฝึก มีพลังงาน มีอานุภาพต่างกัน โยมสวดมนต์ในรถ ไม่เป็นสมาธิหรอก สวดมนต์ที่บ้านดีกว่าสวดในรถ ไปสวดที่วัดดีกว่าสวดที่บ้าน ไปนั่งสวดที่วัดพระแก้วดีกว่าสวดที่วัด แต่ถ้าญาติโยมได้ไปนั่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ ไปนั่งที่ประสูติ ไปนั่งที่แสดงปฐมเทศนา ไปนั่งที่วัดประเชตวันที่จำพรรษา สิบเก้า พรรษา